มาพักกายพักใจกันนะ ให้เราหลับตาของเราพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราให้สบาย แล้วน้อมนำใจของเรา ให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างสบายๆ ให้เราปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน สัตว์ สิ่งของ เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ให้ปลดปล่อยวางทิ้งไปให้หมด ให้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาของการพักกายพักใจ ให้เราผ่อนคลายอย่างสบายๆ ปล่อยใจของเราให้ผ่อนคลายอย่างสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องนึกกังวลถึงเรื่องราวใดๆ ให้ใช้เวลานี้ในการพักใจของเรา เติมพลังใจให้กับชีวิตของเรา การพักใจนี้เอง จะเป็นจุดกำเนิดของความสุขที่แท้จริง ความสุขที่สร้างได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นความสุขที่เราไม่ต้องไปแสวงหาจากภายนอก ดังนั้น การพักใจ จึงมีความสำคัญ ให้เราพักกายพักใจ อยู่กับความสุข ความสบายกันไปสักครู่หนึ่งนะ